น้ำเอ่อท่วมถนนบางขุนเทียนเหลือเพียงห้าร้อยเมตรถึงถนนพระรามสองผอ.เขตยืนยันจะปล่อยให้น้ำไหลตามธรรมชาติก่อนผลักดันลงทะเล นิคมอุตสาหกรรมบางชันแจ้งเตือนน้ำคลองแสนแสบเลยจุดฉุกเฉินระดับหนึ่ง สิบหก โรงงานต้องหยุดการผลิตเฝ้าระวังน้ำในคลองกระเทียมที่ยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง น้ำในคลองบางซื่อและถนนวิภาวดีรังสิตเริ่มลดลงหลังเร่งระบายและสูบลงแม่น้ำเจ้าพระยาแต่มวลน้ำยังขยายวงกว้างใกล้ถึงแยกสุทธิสาร ปล่อยคาราวานรัฐบาลรวมใจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั่วไทยให้ความช่วยเหลือแบบครบวงจรหนึ่งจังหวัดหนึ่งเขตกรุงเทพ เกิดแผ่นดินไหวทางตะวันออกของตุรกีมีผู้เสียชีวิตแล้วห้าคนคาดว่ายังติดค้างอยู่ใต้กองซากอาคารอีกนับร้อยคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ วันนี้วันเพ็ญเดือน สิบสอง เป็นวันลอยกระทงนะคะ แต่ว่าปีนี้บรรยากาศก็จะเงียบเหงามากเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ยังขยายวงกว้าง และก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ในหลายจุดค่ะ วันลอยกระทงปีนี้นะคะ นอกจากว่าสภาพจิตใจของคนไทยทั่วประเทศตอนนี้อาจจะไม่พร้อมสักเท่าไหร่สำหรับเทศกาล
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของกระทงนะคะ ก็มีความเป็นห่วงกันว่าอาจจะเป็นขยะที่กลายไปอุดตันทำให้การระบายน้ำไม่ดีด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะไปลอยกันก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยสักเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
ส่วนภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมวันนี้จากการรายงานของผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยปรากฏว่าถนนสายหลักๆที่มุ่งสู่ใจกลางกรุงเทพมหานครระดับน้ำยังค่อนข้างทรงตัวนะครับบางพื้นที่ลดลงเล็กน้อยแต่ว่าจุดที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดแน่นอนว่าคงจะหนีไม่พ้นนิคมอุตสาหกรรมบางชันเพราะว่าจนถึงขณะนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนเกินจุดวิกฤตแล้วก็มีการเตือนภัยฉุกเฉินขั้นที่หนึ่งไปแล้วนะครับขณะเดียวกันที่ถนนพระรามสองน้ำอาจจะยังรุกคืบมาไม่ถึงแต่ว่าก็ใกล้เต็มทนและอย่างที่คุณอรการได้เรียนไปนะครับว่าวันนี้เป็นวันลอยกระทงอีกหนึ่งจุดที่ต้องจับตามองก็คือเรื่องของการหนุนสูงของน้ำทะเลนั่นเองเริ่มต้นวันนี้เราไปดูภาพรวมจากแผนที่กราฟิกกันก่อนครับ
จับตาน้ำทะเลหนุนสูงวันลอยกระทง ตรวจสอบช่วงเช้าขึ้นสูงสุด เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีที่ระดับ สองเมตรสิบสองเซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง คาดการหนุนสูงอีกครั้ง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ระดับ สองเมตรยี่สิบเซนติเมตร เฝ้าระวังพื้นที่ริมเจ้าพระยาที่เคยได้รับผลกระทบจากน้ำเจ้าพระยาเอ่อล้น ฝั่งตะวันตกเฝ้าระวังใกล้ชิดที่ถนนพระรามสองล่าสุดน้ำเอ่อท่วมถนนบางขุนเทียนบางบอนบางส่วนอีกเพียงห้าร้อยเมตรจะเข้าสู่ถนนพระรามสองขณะที่หลายซอยน้ำเริ่มท่วมสูงเช่นบางขุนเทียนเก้าและสิบสี่เขตบางขุนเทียนเร่งระบายลงทะเลไม่กั้นทางน้ำเชื่อไม่กระทบพระรามสองมากนัก ส่วนฝั่งตะวันออกน่าห่วงที่นิคมอุตสาหกรรมบางชันหลังเมื่อคืนระดับน้ำในคลองแสนแสบช่วงไหลผ่านนิคมสูงเกินจุดแจ้งเตือนฉุกเฉินระดับที่หนึ่งส่วนถนนเสรีไทยหน้านิคมระดับน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน ขณะที่ถนนสายหลักมุ่งหน้าเข้าใจกลางเมืองเช้านี้ระดับน้ำเริ่มทรงตัวและยังจ่อจุดเดิมบริเวณใกล้สะพานข้ามคลองบางซื่อขณะระดับน้ำในคลองเพิ่มเพียงเล็กน้อยหลังกทมสามารถเดินเครื่องสูบน้ำได้ครบทั้งหมดทำให้การระบายน้ำลงเจ้าพระยาทำได้รวดเร็วขึ้น ตรวจสอบที่ถนนพหลโยธินล่าสุดน้ำจากห้าแยกลาดพร้าวยังหยุดอยู่ที่แยกกำแพงเพชรรถเล็กยังใช้การได้ที่ถนนกำแพงเพชรส่วนตลาดอตกยังเปิดขายของตามปกติ ด้านถนนวิภาวดีรังสิตน้ำยังจ่อเชิงสะพานข้ามคลองบางซื่อแต่พบว่าน้ำจากซอยวิภาวดีสิบสองยังไหลออกท่วมผิวจราจรถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าฝั่งคู่ขนานเต็มพื้นที่ระยะทางกว่าห้าร้อยเมตรแต่ยังไม่ถึงบริเวณสุทธิสารที่อยู่ห่างไปประมาณสองร้อยเมตรเขตดินแดงเร่งผันลงคูข้างถนนวิภาวดีรังสิต ฝั่งธนบุรีเริ่มมีข่าวดีระดับน้ำท่วมขังบนถนนอรุณอมรินทร์ตั้งแต่เชิงสะพานอรุณอมรินทร์ฝั่งปิ่นเกล้าถึงแยกอรุณอมรินทร์น้ำลดลงกว่าครึ่งเหลืออีกประมาณห้าสิบเซนติเมตรขณะที่แยกอรุณอมรินทร์น้ำแห้งสนิทแล้วรถประจำทางวิ่งบริการประชาชน
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งข่าวดีเล็กๆด้วยนะคะจากทางกรุงเทพมหานครค่ะว่าถ้าเกิดไม่มีน้ำใหม่เข้ามาเพิ่มเติมระดับน้ำในกรุงเทพชั้นในก็จะลดลงภายในสองสัปดาห์นะคะก็ต้องรอรุ้นกันว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะคะ
ครับ ครับก็ถือว่าการเร่งระบายน้ำของกทมขณะนี้ทำได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้ระดับน้ำที่ท่วมขังอยู่บนถนนวิภาวดีรวมถึงถนนพหลโยธินยังคงทรงตัวอยู่หยุดอยู่ที่บริเวณคลองบางซื่อยังไม่ขยายวงกว้างออกไปมากกว่านั้นล่าสุดสถานการณ์ที่นั่นจะเป็นอย่างไรนะครับเราจะไปติดตามจากคุณจิตนาเกื้อหนุนรายงานสดมาจากแยกกำแพงเพชรครับ
ค่ะคุณพี่ภูคุณรการคะตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่บนถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้านะคะห่างจากแยกกำแพงเพชรเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะโดยหัวน้ำนั้นได้อยู่หยุดอยู่ที่บริเวณก่อนที่จะขึ้นสะพานข้ามคลองบางซื่อมาต่อเนื่องเกือบสามวันแล้วนะคะระดับน้ำยังไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมายนักนะคะขณะที่ชุมชนที่อยู่ริมฝั่งคลองบางซื่อในขณะนี้นะคะได้มีน้ำล้นคลองรวมทั้งมีการเอ่อท่อเข้าไปท่วมบ้านเรือนขยายวงกว้างมากขึ้นค่ะ ไปดูที่ถนนพหลโยธินกันก่อนนะคะบริเวณแยกกำแพงเพชรระดับน้ำยังทรงตัวอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนติเมตรนะคะหัวน้ำยังอยู่ที่เดิมค่ะคือเชิงสะพานคลองบางซื่อเนื่องจากกทมได้เร่งสูบน้ำจากคลองบางซื่อลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาที่ประตูระบายน้ำวัดแก้วฟ้าจุฬามณีเกียรติกายนะคะทำให้น้ำในคลองบางซื่อไหลแรงขึ้นแล้วก็ลดระดับลงบางส่วน แต่เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปยังห้าแยกลาดพร้าวยังมีระดับน้ำสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตรค่ะรถเล็กยังห้ามผ่านเจ้าหน้าที่แนะนำให้เลี่ยงไปใช้ถนนกำแพงเพชรนะคะจุดนี้ทหารได้นำรถใหญ่มาให้บริการรับส่งประชาชนตลอดเส้นทางจากถนนพหลโยธินไปจนถึงสะพานใหม่ดอนเมือง ขณะที่ถนนกำแพงเพชรบริเวณด้านหน้าตลาดอตกน้ำยังท่วมไม่ถึงค่ะรถยนต์สามารถวิ่งได้ทั้งสองฝั่งจนถึงแยกกำแพงเพชรทำให้ตลาดอตกยังคงมีร้านค้าเปิดให้บริการอยู่แม่ค้าหลายรายก็บอกนะคะว่าลูกค้านั้นหายไปเยอะค่ะแต่ว่าตลาดยังคงเปิดตามปกติและไม่เคยถูกน้ำท่วมเลยก็มีเพียงช่วงด้านหลังที่ติดกับคลองบางซื่อที่มีน้ำเอ่อล้นขึ้นมาทางท่อระบายน้ำบางส่วนเท่านั้นเองค่ะ
แต่ว่าถ้าพอออกข่าวออกว่าที่นี่น้ำท่วมปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกค้ากลัวว่าเอ๊ะเวลาเรามาแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงมาแล้วได้ซื้อไหมมาแล้วน้ำท่วมไม่ได้ซื้อก็จะมาทำไมเสียเวลาออกจากข้างนอกมาออกจากข้างในบ้านมาแล้วก็ลำบาก กว่าจะมาถึงนี่ได้ก็ลำบากคือตลาดนี้คือเขาทำยกพื้นสูงถ้าจะท่วมคือท่วมชายขอบที่ติดคลองเท่านั้นเองแต่ในตัวตลาดนี้จะไม่มีท่วม
ส่วนบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตนะคะขณะนี้หัวน้ำขยับเข้ามาใกล้จนถึงสี่แยกสุทธิสารแล้วค่ะเนื่องจากน้ำเอ่อจากคลองบางซื่อเข้าท่วมชุมชนริมคลองโดยเฉพาะในซอยวิภาวดี สิบสอง และขยายวงจนล้นขึ้นมาบนถนนวิภาวดีรังสิตท่วมผิวการจราจรระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตรและมีแนวโน้มจะแผ่ขยายวงกว้างมากขึ้นขณะนี้ชาวชุมชนบางรายต้องออกมาใช้ชีวิตอยู่ริมฟุตบาทค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะบริเวณด้านหน้าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที หมอชิดจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะระดับน้ำท่วมสูงเกือบเมตรแล้วแต่ยังคงเปิดให้บริการตามปกติเจ้าหน้าที่นั้นได้มีการประเมินสถานการณ์เป็นรายชั่วโมงและได้รับการยืนยันจากพลตรีชาติชายประดิษฐ์พงศ์ผู้อำนวยการงานส่งเสริมและเผยแพร่กิจกรรมบริษัทรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ว่ารถไฟฟ้าใต้ดินจะยังให้บริการต่อไปค่ะเนื่องจากระบบนั้นออกแบบไม่สามารถรองรับน้ำท่วมได้ถึงสามเมตรครึ่งแต่ขณะนี้นะคะจุดน้ำท่วมสูงสุดนั้นเพียงแค่ หกสิบ เซนติเมตรเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันน้ำซึมเข้าอุโมงค์ใต้ดินอยู่แล้วจึงไม่น่าเป็นห่วงและไม่กระทบกับการเดินรถในขณะนี้ค่ะและตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะจากการตรวจสอบก็พบว่ายังคงมีประชาชนมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องส่วนที่ต้องใช้เส้นทางพหลโยธินก็ต้องอาศัยรถใหญ่เข้ามาที่ตัวสถานีนะคะอย่างผู้โดยสารบางรายค่ะก็เดินทางจากบ้านมาที่ถนนรัชดาภิเษก สิบเก้า ซึ่งก็มีน้ำท่วมสูงแล้วจะเดินทางไปทำงานนะคะและบอกว่าอาจต้องหยุดงานด้วยหากรถไฟฟ้าหยุดวิ่งค่ะ
ว่ามันการเดินทางลำบาก แม่ก็คงต้องอพยพไปอยู่แบบที่ที่ใกล้ที่ทำงาน แต่ตอนนี้คือหอพักแถวที่ทำงานก็คือเต็มหมดเลย หรือไม่ก็ราคาสูงมาก
ขณะนี้นะคะที่บริเวณบางซื่อคลองบางซื่อถนนพหลโยธินตรงนี้นะคะได้มีฝนตกโปรยปลายลงมาเป็นระยะค่ะอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะทำให้ชาวบ้านที่อยู่ริมคลองบางซื่อโดยเฉพาะฝั่งที่จะข้ามไปด้านโน้นนะคะฝั่งสะพานควายฝั่งขาเข้าชาวบ้านได้เริ่มเดินทางมาดูระดับน้ำกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าในขณะนี้น้ำได้เอ่อคลองนะคะแล้วก็ล้นมาตามท่อระบายน้ำเข้าท่วมผิวการจราจรบริเวณฝั่งซ้ายกันบ้างแล้วค่ะคุณพิภูคุณอรการคะ
ขอบคุณครับคุณจินตนาครับ
ค่ะช่วงนี้ไปดูทางฝั่งตะวันตกกันบ้างนะคะตอนนี้น้ำจากเขตบางขุนเทียนจากบางบอนก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ถนนพระรามสองอีกแค่เพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะคะแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าถ้าไปถึงจะท่วมประมาณหนึ่งเมตรก็เลยมีการเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเลในเขตบางขุนเทียนนะคะแต่ว่าการเร่งระบายน้ำนี้ก็อาจจะมีผลกระทบค่ะทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในพื้นที่เนี่ยได้รับผลกระทบตามไปด้วยนะคะติดตามจากคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงค่ะ
ครับ
ค่ะคุณพิภูคุณอรการคะทางด้านฝั่งตะวันตกนี้นะคะฝนไม่ตกนะคะแต่แดดร้อนมากๆเลยนะคะและอย่างที่บอกไปค่ะเหลือเพียงอีกแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะคะน้ำจากถนนบางขุนเทียนนั้นก็จะไหลเข้าสู่ถนนพระรามสองนะคะแต่ทางผู้กะผู้ผอเขตนั้นนะคะก็บอกว่าจะปล่อยให้น้ำนะคะไหลลงสู่ถนนพระรามสองแล้วก็ลงสู่ทะเลให้ได้เร็วที่สุดค่ะขณะที่ผลกระทบจากน้ำท่วมนั้นทำให้รถไฟนะคะบางจุดนั้นต้องปรับเปลี่ยนเส้นทางค่ะ บริเวณถนนบางขุนเทียนบางบอนนะคะเริ่มที่จะมีน้ำเอ่อล้นท่วมพื้นผิวการจราจรโดยจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ทางรถไฟถึงซอยบางขุนเทียนเก้านั้นน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อวานนะคะระดับน้ำประมาณสิบห้าเซนติเมตรแล้วค่ะแล้วก็ท่วมถนนเป็นระยะระยะซึ่งจากจุดนี้เองไม่ถึงอีกห้าร้อยเมตรน้ำก็จะไปถึงถนนพระรามสองซึ่งเป็นถนนสายสำคัญในการเดินทางลงสู่ภาคใต้ในส่วนของซอยบางขุนเทียนสิบสี่มีน้ำท่วมสูงกว่าสี่สิบเซนติเมตรนะคะซึ่งภายในซอยนี้เป็นที่ตั้งของโรงงานอาหารกระป๋องจำนวนมากโดยโรงงานส่วนใหญ่ยังคงเปิดทำการตามปกติแต่ว่ามีการนำเอากระสอบทรายแล้วก็บิ๊กแบ็กมาทำเป็นแนวคันกั้นไม่ให้น้ำเข้าไปในตัวโรงงานสำหรับพนักงานโรงงานนะคะที่ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวรวมถึงชาวบ้านบางส่วนนั้นต้องอาศัยรถใหญ่เดินทางเข้าไปทำงานบางส่วนก็ต้องเดินลุยน้ำโดยสภาพน้ำในซอยนี้เริ่มที่จะเน่าเสียแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นอย่างมาก
สร้างความลำบากหนึ่งกลิ่นเหม็นมาก
กลิ่นมัน
นะฮะกลิ่นเหม็นมาก
มันก็เหม็นอยู่
แล้วสัญจรไปไหนมาไหนไม่ได้ไง
ออกออกจากห้องไม่ได้เลย
อย่างน้อยการการกินอยู่การ สัญจรไปมานี่มันมันลำบากหมด
ห้องน้ำห้องท่าห้องพี่มันก็แย่แล้วคือมันท่วมแล้วอะ
นายพงศักดิ์พันธ์สวัสดิ์ผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียนบอกนะคะว่าน้ำที่ท่วมถนนบางขุนเทียนบางบอนนั้นเป็นลักษณะเอ่อขึ้นมาตามท่อค่ะส่วนที่น่าห่วงอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณหมู่บ้าน วี เค ที่น้ำสูงประมาณสามสิบเซนติเมตรแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ได้ออกไปพักอาศัยที่อื่นแล้วสำหรับเขตบางขุนเทียนนั้นนะคะติดกับชายทะเลหากน้ำท่วมถนนพระรามสองก็จะเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลให้เร็วที่สุดจะไม่มีการขวางทางน้ำรวมถึงจะใช้สถานีสูบน้ำที่มีอยู่เร่งผลักดันน้ำออกสู่ทะเลทั้งนี้นะคะก็เชื่อว่าน้ำจะไม่ส่งผลกระทบต่อถนนพระรามสองมากนักเนื่องจากถนนมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางหนึ่งเมตรเก้าสิบเซนติเมตร สำหรับชายทะเลบางขุนเทียนนะคะซึ่งก็ถือเป็นปราการด่านสุดท้ายก่อนที่น้ำจะลงสู่ทะเลแม้ว่าน้ำเหนือจะยังไหลมาไม่ถึงแต่ว่าเริ่มมีน้ำเสียผ่านคลองมาแล้วนะคะส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งโดยวิธีธรรมชาติอย่างนายทองอยู่จันทองเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งบอกว่าสองวันที่ผ่านมาเริ่มมีน้ำเน่าเสียเข้ามาแล้วค่ะคาดว่าจะเป็นผลจากการระบายน้ำผ่านคลองขุนราชวินิจใจซึ่งรับน้ำมาจากคลองราชมนตรีและก็คลองภาษีเจริญแล้วก็ผ่านลงสู่ทะเลค่ะผู้เลี้ยงกุ้งที่นี่บอกว่าเลี้ยงแบบวิธีธรรมชาติต้องอาศัยเปิดน้ำเข้าสู่บ่อหากมีน้ำเสียเข้ามาก็จะส่งผลให้กุ้งนั้นตายได้อย่างไรก็ตามนะคะได้รับการแจ้งเตือนจากทางผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียนแล้วค่ะบอกว่าให้เร่งจับกุ้งแต่ก็บอกนะคะว่าบางส่วนนั้นไม่สามารถจับได้ทันทีเพราะว่าตัวกุ้งเองก็ยังไม่โตเต็มที่
ก็เมื่อสองวันนี้น้ำเริ่มเสียแล้วครับ ก็ส่งส่งผลกระทบกับนากุ้งของชุมชนแถวนี้แล้วครับ
ผลกระทบที่ว่านี้มันจะเกิดอะไรบ้างคะ
คือทำให้กุ้งหอยตายครับในบ่อครับ
ขณะที่บรรยากาศการท่องเที่ยวนั่งเรือชมวิวเป็นไปอย่างเงียบเหงาค่ะโดยที่ท่าเรือจุดชมวิวกรุงเทพได้หยุดให้บริการเมื่อหลายวันที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาแล้ว ล่าสุดนะคะการรถไฟได้ปรับเส้นทางการเดินรถค่ะหลังจากน้ำที่สูงขึ้นในเขตบางบอนทำให้รถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัยต้องหยุดการเดินรถถึงแค่สถานีบางบอนนะคะแล้วก็เว้นช่วงสถานีหยุดรถเคหะธนบุรีซึ่งเป็นสถานีถัดจากจุดนี้ไปมีน้ำที่ท่วมรางรถไฟสูงถึงหกสิบเซนติเมตรรถไม่สามารถวิ่งได้ใช้วิธีให้ผู้โดยสารไปต่อที่สถานีรางโพต่อจากจุดที่น้ำท่วมสูงเพื่อที่จะให้วิ่งไปปลายทางมหาชัยแทนค่ะ จุดทางรถไฟนี้นะคะก็อยู่ห่างจากเราเพียงร้อยเมตรเท่านั้นค่ะเมื่อวานเราก็อยู่ตรงจุดดังกล่าวนี้ขณะนี้ก็ขยับมาตรงนี้แล้วนะคะแล้วฝั่งตรงข้ามของเรานั้นก็น้ำเพิ่มสูงขึ้นบนถนนแต่ว่าฝั่งนี้นะคะก็ยังน้ำไม่ท่วมเท่าไหร่นักแต่ว่าตามมาไม่ทันตามมาไม่ช้าแน่ๆค่ะเพราะว่าน้ำนั้นเริ่มที่จะผุดมาตามท่อแล้วเช่นกันค่ะคุณพิภูคุณอรการค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณเพ็ญพันธ์ค่ะ
ครับ สิ่งที่ชาวบ้านหรือว่าพี่น้องประชาชนฝั่งตะวันตกคาดหวังมากที่สุดตอนนี้ก็คงเป็นการให้น้ำไหลลงสู่ทะเลให้เร็วที่สุดนะครับส่วนพื้นที่กรุงเทพทางฝั่งตะวันออกนะครับชาวบ้าน เพราะว่ามีน้ำท่วมสูงนานกว่าสองเดือนแล้วขณะที่นิคมอุตสาหกรรมบางชันก็ถูกน้ำล้อมรอบและสูงขึ้นเรื่อยๆจนโรงงานบางแห่งขณะนี้ต้องหยุดสายการผลิตแล้วนะครับเราจะติดตามรายงานสดจากคุณสมศักดิ์อยู่ประพัฒน์รายงานเข้ามาครับ
ครับแต่โรงงานที่นี่ส่วนใหญ่ก็ยังเดินสายการผลิตในวันนี้ตามปกตินะครับแต่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในคลองแสนแสบอย่างใกล้ชิดซึ่งทางนิคมอุตสาหกรรมบางชันก็บอกว่าให้ผู้ประกอบการแต่ละเจ้านั้นพิจารณาเองว่าจะหยุดกิจการเมื่อใดครับ บรรยากาศในนิคมอุตสาหกรรมบางชันพนักงานส่วนใหญ่ยังเดินทางมาทำงานตามปกติแต่ลำบากมากขึ้นเนื่องจากปริมาณน้ำที่ท่วมถนนเสรีไทยเพิ่มสูงขึ้นพนักงานส่วนใหญ่วันนี้ไม่ได้ทำงานแล้วเนื่องจากมีโรงงานถึง สิบหก แห่งจาก เก้าสิบสาม แห่งหยุดกิจการขณะที่โรงงานบางส่วนนั้นบางวันหยุดและบางวันเปิดทำการขึ้นอยู่กับสถานการณ์น้ำที่นี่ สำหรับปริมาณน้ำในคลองแสนแสบตอนบางชันที่อยู่ด้านหลังนิคมเช้านี้อยู่ที่ เก้าสิบแปด เซนติเมตรแต่เมื่อคืนน้ำในคลองแสนแสบขึ้นสูงที่ หนึ่ง เมตรแล้วทำให้ทางนิคมแจ้งเตือนเหตุการณ์ฉุกเฉินระดับที่หนึ่งขอให้ผู้ประกอบการขนย้ายเครื่องจักรและทรัพย์สินไปไว้บนที่สูงและติดตามสถานการณ์น้ำจากศูนย์ปฏิบัติการป้องกันน้ำท่วมนิคมอุตสาหกรรมบางชันอย่างใกล้ชิด ส่วนปริมาณน้ำในบึงกระเทียมด้านเหนือของนิคมวันนี้เจ้าที่กรุงเทพมหานครได้เข้าไปเก็บวัชพืชและขยะในสวนเพื่อให้น้ำไหลได้สะดวกมากขึ้นปริมาณน้ำจากบึงแห่งนี้ยังเอ่อท่วมถนนหม่อมเจ้าสง่างามสุประดิษฐ์ล่าสุดน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อวานนี้ ห้า เซนติเมตรเป็น ยี่สิบ เซนติเมตรแล้วทำให้ทางนิคมต้องเร่งระบายออกแต่ต้องระวังไม่ให้กระทบกับชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำด้วย นายยงยุทธทองสุขรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมหารือกับเจ้าที่การนิคมอุตสาหกรรมผู้ประกอบการและทหารเพื่อประเมินสถานการณ์น้ำที่นิคมอุตสาหกรรมโดยนายยงยุทธบอกนะครับว่าพื้นที่โรงงานโซนสามยังเป็นจุดอ่อนจึงกำชับให้เสริมกระสอบทรายทั้งภายนอกและด้านในกำแพงให้สูงขึ้นอีกหนึ่งเมตรพร้อมกับให้ความมั่นใจในเรื่องของเครื่องสูบน้ำว่าจะมีเพียงพอซึ่งเครื่องสูบน้ำที่กระทรวงอุตสาหกรรมจัดหามาและรับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆรวมแล้วมีเกือบห้าสิบเครื่องครับ รองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมบอกนะครับว่าจากการให้เจ้าหน้าที่ออกสำรวจพบว่าโรงงานบางส่วนยังละหลวมจึงขอช่วยกันในการป้องกันตัวเองจากน้ำท่วมด้วย ด้านผู้ประกอบการส่วนใหญ่ยังมั่นใจในมาตรการป้องกันน้ำท่วมของทางนิคมแต่ก็ยอมรับว่าได้เผื่อใจเอาไว้บ้างแล้วเหมือนกันโดยเฉพาะแนวป้องกันน้ำหากไม่แข็งแรงเพียงพออาจรับปริมาณน้ำที่มีมากไว้ไม่ไหว
ที่ห่วงก็คือ ถ้าไม่มีชาวบ้านนะครับที่ไป ทำลายเขื่อนหรือว่าแนวกั้นของ ที่ทางราชการทำไว้นะครับหรือใครจะทำไว้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ คือ พวกที่ทางทหารทำไว้พวกเนี้ยแต่ถ้ามันไม่พังลงมานะครับผมผมคิดว่ามันน่าจะโอเค
ถนนกรุงเทพฝั่งตะวันออกเป็นเส้นทางสำคัญครับที่ใช้เลี่ยงเดินทางไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือและบางจังหวัดของภาคตะวันออกแต่ขณะนี้ถนนในย่านนี้เริ่มประสบปัญหาน้ำท่วมแล้วครับเช่นเดียวกับชาวบ้านในย่านนี้ก็ถูกน้ำท่วมมานานและยังไม่อพยพทำให้มีความเป็นอยู่อย่างยากลำบากครับ ผู้สื่อข่าวของเราไปสำรวจความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมเน้นไปยังชุมชนหมู่บ้านที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำเช่นที่ซอยวัดสุขใจแขวงสามวาตะวันออกเขตคลองสามวาถูกน้ำที่ไหลมาจากอำเภอลำลูกกาปทุมธานีเข้าท่วมสูงหนึ่งเมตรนานเกือบสองเดือนแล้วแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่ยอมอพยพออกการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านมีเพียงรถโดยสารยกสูงที่วิ่งผ่านเพียงสองคันหมุนเวียนรับส่งเท่านั้นค่าโดยสารจากวัดสุขใจไปตลาดมีนบุรีขึ้นราคาจากเจ็ดบาทเป็นสิบบาทและต้องรอรถแต่ละครั้งนานกว่าหนึ่งชั่วโมงหลายคนจึงเดินลุยน้ำเพราะต้องออกไปทำงานและซื้ออาหารที่ตลาดมีนบุรีนอกจากนี้บริเวณถนนที่น้ำท่วมสูงเกินกว่าห้าสิบเซนติเมตรมีบึงและคลองอยู่ริมถนนทำให้รถโดยสารถลายตกข้างทางบ่อยครั้ง สำหรับเส้นทางที่มีปัญหามากที่สุดในกรุงเทพฝั่งตะวันออกตอนนี้เป็นถนนสุวินทวงศ์จากแยกมีนบุรีไปถึงแยกบึงขวางจุดที่กำลังก่อสร้างทางข้ามแยกไปทางฉะเชิงเทราถูกน้ำท่วมสูงหกสิบเซนติเมตรและค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้นซึ่งเป็นน้ำที่ไหลมาจากถนนนิมิตรใหม่และถนนประชาร่วมใจทางด้านเขตคลองสามวาตะวันออกทำให้ถนนเส้นนี้มีเพียงรถบรรทุกขนาดใหญ่เท่านั้นที่ยังกล้าผ่านส่วนรถยนต์ส่วนมากก็หนีไปใช้เส้นทางฉลองกรุงเพื่อออกจังหวัดฉะเชิงเทราและภาคอีสานแต่ตอนนี้ถนนนี้บางช่วงโดยเฉพาะสะพานข้ามคลองลำปลาเน่าเขตหนองจอกถูกน้ำท่วมสูง สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรระยะทาง สอง กิโลเมตรทำให้การสัญจรบนถนนเส้นนี้ซึ่งหนาแน่นอยู่แล้วเคลื่อนตัวได้ช้ามากขึ้นครับ ครับจุดที่เรามารายงานขณะนี้เป็นบริเวณหน้านิคมอุตสาหกรรมบางชันครับด้านซ้ายมือของผมเป็นถนนเสรีไทยซึ่งผ่ากลางนิคมอุตสาหกรรมบางชันปริมาณน้ำบนถนนเส้นนี้ยังคงเพิ่มระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งชี้ว่าเมื่อวานที่ทหารลงไปอุดท่อระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำจากคลองแสนแสบที่จะผุดขึ้นตามท่ออาจไม่เพียงพอต่อการปกป้องนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้ไม่ถูกน้ำท่วมครับคุณพิภูคุณอรการครับ
ขอบคุณคุณสมศักดิ์ครับ
ค่ะจากทางฝั่งตะวันออกนะคะมาดูบริเวณคลองบางซื่อกันบ้างนะคะซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าเป็นด่านสำคัญก่อนที่น้ำจะเข้ามาท่วมกรุงเทพชั้นในค่ะสถานการณ์น้ำที่บริเวณรัชดาลาดพร้าวนะคะตอนนี้น้ำก็ยังคงประชิดสะพานบางซื่อฝั่งถนนรัชดาซึ่งขณะนี้น้ำยังไม่หลากเข้ามาท่วมแยกสุทธิสารค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมบริเวณแยกรัชดาลาดพร้าวขณะนี้ระดับน้ำบนพื้นผิวจราจร หกสิบ เซนติเมตรค่ะยังคงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกให้ตลอดเส้นทางการจราจร ส่วนที่บริเวณถนนลาดพร้าวระดับน้ำก็ยังท่วมขังชาวบ้านในพื้นที่นะคะต้องมีการติดป้ายหน้าบ้านเพื่อให้รถที่วิ่งผ่านชะลอความเร็วป้องกันคลื่นกระทบบ้านสร้างความเสียหาย และน้ำได้หลากประชิดสะพานข้ามคลองลาดพร้าวแต่ก็ยังไม่ถึงตลาดสะพานสองโชคชัยสี่ ส่วนที่บริเวณถนนรัชดาภิเษกนะคะน้ำยังคงประชิดที่สะพานข้ามคลองบางซื่อที่หน้าโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คโดยในส่วนพื้นที่ของเขตดินแดงน้ำยังคงไม่ไหลข้ามฝั่งมาทางแยกสุทธิสารค่ะแต่ว่าในพื้นที่ของเขตห้วยขวางนะคะก็พบว่ามีน้ำหลากมาตามท่อทำให้ท่วมถนนหนึ่งร้อยเมตร ขณะที่อุโมงค์ข้ามแยกสุทธิข้ามแยกสุทธิสารหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เทยางมะตอยเพิ่มความสูงของทางเข้าอุโมงค์ก็ทำให้ขณะนี้ยังสามารถกลับมาใช้อุโมงค์ข้ามแยกได้นะคะเพียงแต่ต้องขับรถชะลอตัวเท่านั้นเองค่ะ
ชาวชุมชนโชคชัยสี่รวมถึงสะพานสองก็ลุ้นกันมาหลายวันแล้วนะครับแต่สุดท้ายน้ำก็ยังมาไม่ถึงนะครับส่วนทางด้านนายกรัฐมนตรีก็ออกมายืนยันนะครับไม่แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งกรณีที่มีอาจารย์จุฬาบางส่วนส่งรายชื่อหรือว่าล่ารายชื่อเสนอให้มีการลาออกครับ
การที่จะเอาหลักการเนี่ย กันว่าจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานั้นเราจะแก้ไขอย่างไรแล้วเราจะป้องกันไม่ให้เหตุนี้เกิดขึ้นอย่างไรกับประเทศไทย
แสดงว่าท่านนายกนี่กำลังใจดีไม่คิดที่จะลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบใช่ไหม
วันนี้ดิฉันได้รับการไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน เสนอตัวเข้ามาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนทุกคนนะคะทุกทุกกำลังใจทุกคะแนนเสียงที่พี่น้องประชาชนให้ก็เพื่อที่ต้องการที่จะมารับใช้ดูแลความทุกข์สุขของประชาชน วันนี้ดิฉันก็ขอทำหน้าที่นี้ของตัวเองให้เต็มที่ให้ดีที่สุดเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ
นายกรัฐมนตรีนะครับได้พูดเรื่องนี้หลังจากเดินทางไปเยี่ยมผู้ประสบภัยที่ศูนย์พักพิงโรงเรียนประชานิเวศเขตจตุจักรและได้ลงมือทำอาหารกลางวันให้แก่ผู้ประสบภัยด้วยตนเองและก็ยังมั่นใจว่าในช่วงสิบวันอันตรายนี้จะสามารถดูแลพื้นที่เขตนิคมอุตสาหกรรมบางชันไม่ให้ถูกน้ำท่วมได้เพราะว่ามีระบบป้องกันที่ดี ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้เป็นประธานปล่อยคาราวานรัฐบาลรวมใจช่วยผู้ประสบภัยทั่วไทยเพื่อระดมความช่วยเหลือแบบครบวงจรให้กับผู้ประสบภัยทั้ง ยี่สิบสาม เขตของกรุงเทพมหานครพร้อมทั้งยืนยันว่าจะเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ ยี่สิบสาม เขตเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วน ด้านนายวิทยาบุรณศิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าพร้อมช่วยกทมประสานภาคเอกชนขนย้ายขยะที่ขณะนี้มีนับล้านตันไปกำจัดด้วยห่วงว่าจะกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคส่งผลต่อสุขภาวะ ส่วนปัญหาในเรื่องด้านของสุขภาพจิตใจของประชาชนก็ได้จัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างต่อเนื่องซึ่งขณะนี้พบว่ามีผู้ประสบภัยในกรุงเทพมหานครป่วยแล้วเกือบ หนึ่งล้านหกแสนรายโรคที่พบส่วนใหญ่นะครับได้แก่น้ำกัดเท้าผื่นคันไข้หวัดแต่ว่ายังไม่พบโรคระบาดใดๆ ด้านพลตำรวจตรีวินัยทองสองรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยความคืบหน้าการหาตัวผู้ก่อเหตุโรยตะปูระบายรถราชการที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยว่าคาดว่าเป็นกลุ่มเรือรับจ้างขณะนี้มีรายชื่อแล้วหากพบการกระทำผิดซึ่งหน้าหรือว่ามีพยานหลักฐานนะครับก็จะสามารถจับกุมได้ทันที ในส่วนของต่างจังหวัดก็ยังคงมีความพยายามที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องอาทิจังหวัดระนองสุราษฎร์ธานีลำพูนได้ปล่อยขบวนคาราวานส่งสิ่งของจำเป็นมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลขณะนี้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักครับ
ค่ะและช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบสภาพการจราจรกันเช่นเคยนะคะเนื่องจากว่าบางพื้นที่เริ่มมีน้ำท่วมขังตรวจสอบกันกับสดบกจรค่ะ เริ่มกันที่โทเวสามเหลี่ยมดินแดงนะคะมุ่งหน้าโรงกษาปออกสู่ถนนสายเอเชียและถนนมิตรภาพปริมาณการใช้รถมากนะคะแต่ว่ายังเคลื่อนตัวได้ดี ขณะที่เส้นทางลาดตรงบริเวณสี่แยกสุทธิสารซึ่งมองจากโทเวนะคะมีน้ำท่วมขังผิวการจราจรบนถนนวิภาวดีรังสิตประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรแต่การจราจรยังไร้ปัญหาอยู่ค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่ถนนมอเตอร์เวย์กทมชลบุรีนะคะทั้งขาเข้าและขาออกการจราจรชะลอในบางช่วงแต่ก็ยังใช้การได้ปกติค่ะส่วนขาเข้ามุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปลงที่แยกยมราชนะคะตอนนี้การจราจรก็ยังคงคล่องตัวค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับอย่างที่คุณอรการได้เรียนไปว่าผลกระทบจากน้ำท่วมก็ทำให้บรรยากาศในวันลอยกระทงค่อนข้างจะเงียบเหงาเป็นพิเศษกลับมาติดตามช่วงหน้าครับ
ตามข่าวกันต่อนะคะวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้นอกจากจะทำให้เกิดความเสียหายนับหลายแสนล้านบาทแล้วนะคะก็ยังส่งผลทำให้ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะลดลงไปต่ำที่สุดในรอบสิบปีค่ะขณะที่กองทุนตลาดหุ้นก็มีการร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วมนะคะมีการนำร่องมอบเงินสนับสนุนการทำงานกำลังพลยี่สิบล้านบาทติดตามจากคุณ